ถึงแล้วนะคะทุกคนรีสอร์ทที่ฟ้าเลือกมาพักผ่อนช่วงสิ้นปี ในวันนี้ทุกคน <laughs> ก็จะชวนทุกคนมาเที่ยวด้วยกันนะคะ เป็นการพักผ่อนนี่พักผ่อน จิตใจนะคะ ที่แบบมาทั้งปีเนาะก็อันนี้นะคะเป็นรีสอร์ทชื่อว่า Last Orchid Resort นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูที่พักที่ฟ้าเลือกมาเลยนะคะทุกคน รองเท้าของเรานั่นเองตรงนี้ ข้างนอกก็จะเป็นเรา ได้ สวย ก็มีความแอบร้อนนิดนึงแต่ในความไทยๆ ก็อันนี้คือว้าว นี่อะไรอ่ะ มีกาน้ำร้อนมีอันนี้ ก็มีตู้เย็น นี่ มีอะไรบ้าง ว้าวคีหมดเลย Last Orchid มาดามกลับมาแล้วนะคะทุกคน หลังจากเมื่อกี้นะคะ เราไปเล่นน้ำมาแล้วสภาพยมมาก ก็คือแบบ หลับเป็นตาย <laughs> แล้วเตียงคือดูดวิญญาณมาก แล้วแบบตอนนี้ก็คือถึงเวลาที่เราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ ข้างล่างแล้วก็จะไปดูบรรยากาศตอนเย็น เห็นว่าเขาจะมีบาร์ด้วยนะคะเราก็จะไปแบบกรึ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 บนิดนึงนี่ การที่เราได้เจอกัน
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ
Good morning ค่ะทุกคนตื่นมารับเช้าวันใหม่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 8:28จะครึ่งแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องลงไปกินข้าวเช้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำอีกรอบนึงก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา makeup look นะคะทุกคนในวันนี้เนาะว่าเฮ้ยจะเป็นลุคน่าจะ natural look นะคะลุคแบบธรรมชาติธรรมชาติ แบบเช้า เป็นเช้าที่แบบธรรมชาติมาก ระหว่างที่เราแต่งหน้าไปด้วยนะคะ เราก็จะมาแบบ topic เล็กๆน้อยๆนะคะ นั่นก็คือ topic แบบว่ารีวิวนะคะ รีวิวใน1ปีที่ผ่านมานะคะ นี่ฟ้าอยากเก็บความทรงจำของตัวเองไว้นะคะว่า1ปีที่ผ่านมาได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ ลงน้ำตบก่อน ใช้น้ำตบตัวนี้มาสักพักรู้สึกว่าดีมากเลยทุกคน น้องสีจันทร์ คือแบบมันฟูดีนะ แล้วก็เนื้อละเอียดมาก รู้สึกว่าผิวหน้าแบบดูเต็มอิ่มขึ้นมาแบบมากๆเลยอะทุกคน เอาละค่ะ สำหรับ topic นะคะ รีวิวตัวเองใน1ปีที่ผ่านมา คือรู้สึกว่าใน1ปีที่ผ่านมารู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้สึกแบบ แคร์คนอื่นน้อยลงนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าอยากทำอะไรทำ ทำเลยในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามีความสุขและไม่เดือดร้อนใคร อันนี้ก็คือแบบเฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองแบบได้ทำอะไรอย่างที่อยากทำมาเยอะมากๆ รีวิวที่ผ่านมาฟ้ารู้สึกว่าอันไหนที่เป็นความทรงจำที่ดีมากๆ ก็น่าจะเป็นการได้ไปเจอศิลปินที่เรารักเหมือนเดิม <laughs> ก็คือน้องแบมนะคะ ที่มาแบบเชียงใหม่เนาะ รู้สึกว่าการเจอแบมอ่ะมันเป็นอะไรที่โคตรฮีลใจเลยนะคะ แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ย บางทีการแค่ได้ ไปแบบอยู่ในบรรยากาศตรงนั้น มันก็แบบทำไมมันโคตรฮีลใจเราได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย รู้สึกว่า ในตอนนี้ยังไม่ได้แบบ fix หรือว่ามีแผนที่จะคิดเรื่องครอบครัวตอนนี้เพราะพอรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหาคนเข้าใจยากมากๆในแบบใครจะมาชอบอันนี้คือคิดเองนะทุกคนว่าเอ๊ะใครจะมาชอบแบบในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เราแบบ เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ให้ความสำคัญกับศิลปินที่เรารักอะ แล้วก็ยังจะเป็นแบบนี้ มันไม่มีทางที่แบบ ถ้าเขาบอกให้เราเลิกรักอะมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยอะคือคนที่จะเข้ามาต้อง support ในเรื่องตรงนี้ว่า เราอะเป็นติ่งเกาหลีนะหรือว่าเป็นติ่งศิลปินอะไรอย่างเงี้ยคือชอบดูคอนเสิร์ตชอบไปคอนเสิร์ต แล้วแบบ จะ ตาม support อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทำคลิปนะคะเกี่ยวกับการแบบ reaction หรือว่า support ศิลปินที่เรารักอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าใครจะแบบ เข้าใจเราในตรงนี้หรือว่า support เราตรงนี้หรือว่าโอเคกับในสิ่งที่เราชอบตรงนี้ แต่เอาจริงๆถ้าเขาชอบเราหรือว่าถ้าเขารักเราเขาก็ต้องรักในสิ่งที่เราเป็นโดยที่เราไม่ต้องพยายามที่จะแบบเป็นแบบนั้น หรือว่าแบบใน way ที่แบบ ต้องเลิกรักหรือว่าเลิกชอบในสิ่งที่เราเป็นที่เราแบบ ที่เขาเป็นแบบ ความชอบของเรามาตลอดอะไรเงี้ย อันนี้ฟ้าอยากลืมบอกเลยวันนี้ฟ้าจะลองใช้ cushion ตัวนี้ทุกคน จากที่เขาแล้วบอกว่าอันนั้นคือลูกรักอันนี้คือแบบ ทุกคนมัน amazing in the world มากอันนี้ศัพท์ที่ฟ้าใช้ตลอด
ซึ่งคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยินไหมไม่รู้ว่าตัวเองเอามาจากไหนเหมือนกันแบบ
Amazing in the world มากอะไรเงี้ย ไปเลยค่ะ ก็พูดต่อทุกคนคือแบบเราหาคนที่จะมาแบบรักในสิ่งที่เราเป็นหรือยอมรับในสิ่งที่เราเป็นอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ หายากระดับหนึ่งแล้ว ที่หายากกว่าคือเราอ่ะจะเปิดใจให้เขามารู้จักตัวตนของเราก็ยากไปอีกอะไรเงี้ยคือฟ้าไม่ คือทุกวันนี้ก็จะมีแค่แก๊งเพื่อนแก๊งแบบที่เราคบกันทุกวันแก๊งติ่งอะไรเงี้ยที่รู้ว่าเราเป็น ทำอะไรบ้างชอบอะไรบ้างหรือว่าติ่งศิลปินคนไหนบ้างเนี่ยแต่ละคนภายนอกอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ค่อยที่จะได้รู้นะคะเพราะเรายังไม่รู้สึกสบายใจที่จะเล่าอะไร ในความชอบของเราให้เขาเนื่องจากว่าเราแบบเจอคนที่รู้สึกว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อยเข้าใจในคำว่าติ่งของเราเท่าไหร่นะคะ ฟ้าก็เลยรู้สึกว่าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละถ้ามันจะเจอมันก็อาจจะเจอที่มุมบันไดป่ะ <laughs> ตอนนี้มีลูกก็คือซีนุนิวอีกคนหนึ่งว่าแบบโอ้ยอิจฉาความรักมาก ไม่รู้ว่าชาตินี้จะเจอแบบนั้นไหมนะคะก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่า สเปคหรือว่าไม่ใช่สเปคเนาะตอนนี้มันจะเป็นเวลที่ใครก็ได้แล้วอายุเท่านี้แต่ขอแค่ ยอมรักในสิ่งที่เราเป็น ในความเป็นตัวเองของเราแบบนี้อยากเจอคนที่ ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเรามากๆมันก็เลยค่อนข้างที่จะหายากไหมเรื่องเยอะเนาะ ขอบอกนะคะคนรักในอนาคตหรือว่าคนที่จะมาชอบเราในอนาคต <laughs> วุ่นวายแน่ แต่ อาจจะมีความสุข มากๆก็ได้ ขายปะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะว่าเอ้ยจริงๆแล้วในวัย30อ่ะ มันก็ไม่ได้แบบ เฮ้ยว่าเราจะ คิดเรื่องอายุจะแก่แล้วจะแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามันคือการเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเข้าสู่วัยผู้ใหญ่อย่างเต็มตัว ความเด็กอะไรมันอาจจะมีอยู่แต่มันอาจจะรู้สึกมีเหตุผลมากขึ้นหรือว่าตัดสินใจเร็วขึ้นหรือตัดคน toxic เร็วขึ้นแล้วก็รู้สึก move on ไว ก็เลยรู้สึกว่า30มันก็แค่ตัวเลขจริงๆคือชีวิตเรามันคือแค่เริ่มต้นในวัย30การมีบ้านมีรถไม่ใช่แบบสิ่งปัจเจกปัจจัยสำคัญแต่ถ้ามีหรือว่าอะไรมันก็จะ มันก็อาจจะมี อะไรอะ ในอนาคตระยะยาวอะในเราไม่ต้องเหนื่อยในระยะยาวถ้าสมมติว่าใครที่จะต้องมีในวัยนี้ก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ แต่สำหรับฟ้าคือแค่ทุกวันมีความสุขแล้วก็ดูศิลปินวนไปอ่านนิยายวนไป ในเวลานี้นะคะ ก็ยังนึกภาพอยู่เองอยู่นะว่าเอ้ยถ้ามีครอบครัวหรือแต่งงานมันจะเป็นเวไหน นะคะพี่ฟ้าใช้ของอย่าลืมบอกเลยอะ เมอร์เลสกานะคะ เด้งดึงมากทุกคนยาว ถ้ามันไม่ใช่เครื่องสำอางก็คือกินไปแล้ว นั่นแหละค่ะ นั่นก็คือเป็น topic วัย 30 นะคะ ก็คือฟ้าโฟกัสที่ความสุขตอนนี้ก่อน แล้วก็ มีความสุขกับศิลปินหรือว่าอะไรก็ตามที่เราชอบทำไปก่อน การเป็นติ่งรู้สึกว่าได้อะไรกับเราบ้าง ฟ้ารู้สึกว่า ถ้าให้เลือกอย่างเดียว ฟ้ารู้สึกว่า ฮิวใจ ฟ้าขอให้คำว่าติ่งเท่ากับฮิวใจ เขารู้สึกว่า เขาคือคำว่าความสุขของเราได้เลยอะ ไม่รู้นะว่าแบบ มันอาจจะมีคำอื่นอีกมากมาย แต่ว่าขอเลือกคำนี้ว่าศิลปินคือสิ่งที่ฮิวใจเรา มากๆ คือแบบบางทีแต่ละวันที่แบบ มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตมากมาย อาจจะทั้ง happy หรือว่า unhappy แต่ว่าพอได้ เข้ามาเจอหรือว่าดูการเคลื่อนไหว ของ ศิลปินที่เราชอบอะไรเงี้ยเราก็ฮีลใจ การเป็นติ่งก็ให้อะไรกับฟ้าเยอะมากๆ ให้เพื่อน ให้แบบ ฟ้าได้ทำตามความฝันตัวเองแบบทำช่องอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นความฝัน ที่เคยฝัน แต่พอมันมีแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คืออีกหนึ่งที่เราประสบความ สำเร็จระดับหนึ่งในชีวิตได้เลย แล้วมันรู้สึกว่าแบบรักมากๆ ภูมิใจตัวเองมากๆระดับหนึ่งเลยที่แบบ ทำให้มันแบบเติบโตมาได้ขนาดนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบคอย support และให้กำลังใจกันมาตลอดเลย ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ perfect หรือว่ามีเนื้อหา content อะไรที่มันแบบ แบบดีขนาดอะไรขนาดนั้น แต่แค่เห็นทุกคนมีความสุข ในสิ่งที่ฟ้าแบบ ที่ฟ้าทำ ฟ้าก็แบบมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยทุกคน แล้วก็ปีหน้าก็ตั้งใจที่จะ ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ติ่งไปวันๆ <laughs> โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ข้างบนนิดนึง เห็นพี่สาวเกาหลีเขาแบบมีตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไร หรือว่าแบบ เสริม มุมดั้งหรือเปล่านะคะ นี่ นิดนึง นิดนึงนะคะ Dolly Eye เมื่อคืนคือมาร์กหน้าฉ่ำมาก <laughs> รู้สึกว่าดีเหมือนกันนะคะ โรจูคริสเนาะ คือแบบลดริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย ว่าช่วงนี้แบบ แต่ว่าคนค่อนข้างที่จะ ทายอายุฟ้าไม่ถูกเลย อันนี้คือแบบทุกคนแบบทำไมถึงทายอายุไม่ถูกนะคะ เมื่อวานก็เจอที่ว่าเพื่อนใหม่เนาะ คือเขาทายอายุเราประมาณ 21 22 ไม่เกิน 25 เฮ้ย ซึ่งแบบอันนี้คือถ้าเราเป็นตัวเองอะเรารู้สึกว่ามันแปลก เพราะว่าเราเห็นหน้าตัวเองทุกวัน หรือว่าเพราะเราตัวเล็กหรือเปล่า แต่เขาว่าไม่ใช่นะคะ แบบ ด้วยวัยอะไรอย่างเงี้ย มันแบบไม่คิดว่าจะอายุ 30 เราก็เลยว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำคลิปนะคะ ดูแลตัวเองยังไงในวัย เฮ้ยให้โกงอายุขนาดนี้อะไรเงี้ยหรือว่า อันนี้คือฟ้าไม่ได้แบบอวยตัวเองนะคะ อันนี้คือแบบหลักจากแบบ จากหลายๆคนนะคะที่แบบ ทักหรือว่าเจอกันครั้งแรกหรือว่าแบบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอายุน้อยเหมือนอายุน้อยอยู่เลยอะไรเงี้ย อาจจะเพราะงองแงงหรือเปล่านะคะ ก็เลยแบบอยากมาทำคลิปเนาะที่แบบ ทำยังไงให้ดูเด็กนะคะ หรือว่า ให้ดูแบบ fresh เนาะแล้วก็ มีความแบบโกงอายุใดๆนะคะ เดี๋ยวไว้ถ้าว่างๆเดี๋ยวฟ้ามาทำ ไอ้ฟ้าลงแป้งฝุ่นก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ แอคเน่ของสัตสี แล้วแบบสักพักหนึ่งก็ค่อยเอาสีจันแป้งฝุ่นโปร่งแสงตัวนี้นะคะมาลง งานที่ยากไม่แพ้กันคือการกรีดอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็จะดึงขึ้นไป ไม่รู้ว่าวันนี้จะแต่ง สวยไหม ฟ้าอยากให้มันแบบ อันนี้คือปลายขนตาเรา ฟ้าอยากให้กรีดอายไลเนอร์ให้รู้สึกว่าเหมือนขนตาเรายาวขึ้น เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้มันแบบ เชื่อมกันกับขนตาหางตาของเรา แต่ว่ากรีดยังไงก็ดูเหมือนพี่สาวจีนอยู่ดี เหมือนกลายเป็นคนจีนขึ้นมา คือฟ้าอยากลองแต่งสายฝอ แต่มันไม่เข้ากันอะ เพราะว่าเคยไปเปิดดูทุกคนว่าที่เขาบอกว่าหน้าเราเหมือนสัตว์ตัวไหน มันจะมีแบบว่า ให้เราเลือกก่อนว่าหน้าเราโครงแบบไหน จมูกแบบไหน ตาแบบไหน คิ้วแบบไหน ปากแบบไหน แล้วก็มันก็จะประมวลผลว่าเราคือสัตว์อะไร แล้วฟ้าจะมี2อย่าง ก็คือเป็นงู หน้าเหมือนงู 2 หน้าเหมือนสุนัขจิ้งจอก สุดท้ายมาก็เลยอยากลอง แล้วเขาก็จะมีทริคในการแต่งหน้าให้เหมือนสัตว์ที่เราแบบได้มา แล้วมันก็จะเข้ากับหน้าเรา แต่พอแต่งแล้ว เท่านั้นแหละ เท่านั้นเลย มันไม่เข้ามาก หรือว่าเราแต่งหน้าไม่เก่งก็อาจจะอย่างหลังมากกว่า แต่ว่าถามว่าฟ้าอยากลองแต่งสายฝอ แต่แบบฟ้าลองแล้วมันอาจจะไม่ชินกับสายตาเราแหละที่เรา แต่งทุกวันแล้ว มันบ่ใจอ่ะ มันบ่ใจ ก็เลยเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ นะคะ วันนี้ฟ้าก็จะกรีดอายให้มันเหมือนงู ได้ไหมไม่รู้ ดูแค่ตอนนี้เป็นพี่สาวจีนมาก เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวอีกสักพักฟ้าก็จะลงไปกินข้าวเช้าที่ห้องข้างล่างนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบ มีขี้เกียจ แล้วก็ไปเล่นน้ำก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ น่าจะเช็คอิน เช็คเอาท์เที่ยงเนาะ ก็นี่เป็นการแบบมา vlog นะคะ ลองใช้ชีวิต ฮิวใจตัวเองเนาะ แบบ ที่แบบผ่านมา1ปีอะไรเงี้ย แบบใช้เวลากับตัวเองนะคะ1คืนก็จบแล้วนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะคะทุกคน ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้ฟ้าลองทำ vlog หรือว่าอยากให้ฟ้าพาไปไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน 안녕하세요นะคะ สวัสดีค่ะ